ก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมารีวิวโทรศัพท์นะครับ รุ่น OPPO A93 นะผมก็เพิ่งไปซื้อมาครับ ซื้อมาตะกี้นี่เองนะครับเนี่ย ตัวใหม่เลยครับ ตัวน่าจะเป็น OPPO ตัว 2020 นะครับ นี่ครับ แรม 8 ความจำเครื่องก็อยู่ที่ 128 กิกนะครับผม นี่ครับ นี่ก็มีรายละเอียดของเขาแล้วครับ นี่นะครับ มี รายละเอียดมีสแกนลายนิ้วมืออะไรก็ได้นะผมโอเคเดี๋ยวผมลองไปแกะดูตัวเครื่องข้างในดีกว่าครับ โอ้โหถ่ายคนเดียวก็ลำบากหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่แป๊บนึงนะครับ ลำบากนะครับถ่ายเองนะครับผม โอ้โหนี่ครับผมพระเอกของเรา เดี๋ยวดูนะพระเอกของเรา เดี๋ยวเก็บไปที่หลังนะครับเดี๋ยวไปดูของแถมข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็น ใบคู่มือของ OPPO เขานะครับ นี่ใบคู่มือ อ๋อนี่ครับ ของแถมมากับโทรศัพท์ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับผมเนี่ย อะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับผม หัวชาร์จของเขา ก็จะเป็นหัวชาร์จไวด้วยนะครับ เก็บไว้ก่อนนี่ก็เป็น สายชาร์จนะครับ แล้วก็ สาย Smart Talk สายหูฟัง ครับแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคมาดูโทรศัพท์เราเลยดีกว่า นี่ครับสวยงามนะครับโทรศัพท์ เขาทำมาสวยมากเลยครับดีไซน์ของเขา นี่ครับมีกล้อง สี่กล้องเลยนะผม โอเคเดี๋ยวเปิดดูกัน ปุ๊บนี่ครับผมตัวกล้องของเขา แรกดูเปิดดูกล้องก่อนครับว่าชัดไหม ถือว่า สว่างดีนะผม กล้องหน้า เดี๋ยวดูกล้องหน้า กล้องหน้าก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับผม โอเค เดี๋ยวไปดู ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ลื่นไหลดีนะครับนี่นะครับ ลื่นไหลดี นี่ครับลื่นไหลได้ดีมาก ผมชอบนะครับ OPPO นะครับ เดี๋ยวเปิดดูความจำเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เวอร์ชัน10 นี่ครับความนี่แรมนะครับแรม8แรม8ความจำเครื่องก็นี่ครับ128ถือว่า ใช้ไม่หมดนะครับ ถ่ายรูปภาพได้เป็นพันนะครับวิดีโอได้เป็นพันนู่นนะครับผมว่า นี่ครับ ก็มีอะไรให้เล่นมากมายครับ ใครสนใจก็ลองไป ซื้อได้นะครับผม เนี่ยผมก็ซื้อมาในราคา 8,900 นะครับผม สวยๆ ผมก็ไม่มีอะไรผมก็ ซื้อของใหม่ผมก็อยากมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูเฉยๆครับผมได้ชมกัน โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ